ใครที่ดูอยู่นะคะก็สามารถที่จะสักการะบูชาได้เลยนะคะ นี่คือองค์เจ้าแม่รุ่งอรุณทิพย์นะคะแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะกับต้นตะเคียนด้านหลังนี้นะคะเรียกว่า
ขอเชิญได้เลยนะครับวิหารเซียนนะพี่เดินเข้ามาชมได้นะครับหรือจะร่วมทำบุญก็ได้นะพี่ขอเชิญได้เลยนะครับ
แม่ตองอ่อนนั่นเองนะคะ
วิหารเซียนพันปีนะครับกัลยาณมิตรนะครับ
ด้านหน้านี้จะเป็นองค์ต้นบรมครูนะคะวันนี้เราก็จะกราบขอพรสักการะครูบาอาจารย์กันอาจารย์ส้มก็ถือว่า
ขอเชิญได้เลยนะครับ เดินเข้าไปชมได้นะครับ
เอาเลิกเอาชัยนี้จุดธูปขอหวยเลยแล้วกันนะคะเรามีธูปขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนพอดีนะคะซึ่งอาจารย์ให้เป็นฝั่งนี้สามตัวตรงฝั่งนี้สองตัวล่างนะคะเรามาเริ่มกันนะคะที่
ด้านในเรามีองค์เซียนเยอะเลยนะครับ ด้านในเลยนะ
สามตัวตรงก่อนนะคะวันนี้ขอเจ้าแม่ตะเคียนอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะสาธุ
เดี๋ยวไหว้พระเสร็จแล้วนะพี่ปักธูปกระถางใหญ่นะครับ
องค์เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่รุ่งอรุณทิพย์และองค์เจ้าแม่ตะเคียน
ไหว้พระเสร็จแล้วปักธูปกระถางใหญ่เลยนะพี่แล้วก็นำผ้าแดงหันซ้ายมือนะพี่โต๊ะแรกเทพกวนอูนะครับ
ตองอ่อนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนจงช่วยบันดาลให้เลขธูปนี้
เทพแห่งความสำเร็จนะพี่ หรือว่าการงานมั่นคงนะครับ แล้วก็ขอพรกับองค์ไทยสวยเยอะต่อเลยนะครับ
จงออกรางวัลถูกหวยสามตัวตรงๆมาก
แล้วก็โต๊ะต่อไปนะครับ
นะคะแล้วก็มี
คือองค์พระสังฆจายนะพี่พระแห่งโชคลาภนะครับ
มีคนมา สักการะขอพรกันเยอะมากๆเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมโต๊ะต่อไปเลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
อ่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะหลายคนหลั่งไหลมาเพราะว่าเขาถูกหวยขออะไรได้เมื่อไหร่เขาก็มาขอแล้วก็มาถวายนะคะเขามาถวายชุดไทยอ่ามาถวายชุดไทยหรือเอาใบสีปากชามมาถวายตั้งถวายไม่ว่าจะเป็นขนมผลไม้ต่างๆนะคะก็มาสักการะขอพรนะคะองค์เจ้าแม่ตะเคียนรุ่งอรุณทิพย์ณสถานที่แห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้สามตัวตรงก็ขอเปิดทางนะคะให้เลขธูปนะคะจงออกสามตัวตรงเลยนะคะะมาดูกันนะคะ นี่ก็คือสามตัวตรงนะคะอาจารย์ก็จะให้สามตัวตรงก่อนนะคะ อ่าสามตัวตรงฝั่งนี้สองตัวล่างฝั่งนี้เดี๋ยวจะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันให้ทุกคนตั้งใจนะคะแล้วก็อย่าลืมเคล็ดลับของการถูกหวยครั้งที่แล้วงวดก่อนหน้านี้นะคะหลายคนบอกว่าอาจารย์ทำไมหนึ่งร้อยใบถึงเป็นไปได้หกสี่แปด อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มเขียนเลขกันเลยดีกว่านะคะเรามาดูกัน นะคะระหว่างรอเลขธูปนะคะนี่ก็คือ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วปรากฏว่าสูตรพลังบวกนะคะหกสี่แปดนะคะก็
เสียงขึ้นมาตะเคียนเลยนะหนู เสียงใส่น้ำผ้าแดงเลย
แม้จะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแม้จะไม่ถูกสามตัวบนนะคะแต่ว่าสอง สามตัวล่างก็เข้าตรงๆนะคะสามตัวล่างก็เข้าตรงๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตั้งใจให้ดีๆนะคะว่างวดนี้อาจารย์จะเปิดเลขอะไรนะคะแล้วก็นำตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายด้วยนะคะเก็งเลขหน้าด้วยนะคะไม่ใช่เก็งแค่เลขท้ายสามตัวหรือเลขท้ายสองตัวใต้ดินเพราะส่วนมากนะคะสามตัวหน้าเนี่ยจะมาเลขที่ดังเลขที่แพงเลขที่หาซื้อไม่ได้เลขที่อั้นแต่ลอตเตอรี่จะออกเลขนั้นเป็นเลขที่ดังในทุกๆงวดค่ะรอบนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะอ่ะเรามาดูกันสำหรับสูตรพลังบวก
เดินชมได้เลยนะครับด้านในนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
จะแตกอีกไหมนะคะงวดนี้จะไปแตกที่สามตัวหน้าหรือจะไปแตกที่รางวัลที่หนึ่ง
ส่วนศาลตะเคียนนะพี่ขอโชคขอลาภกับแม่รุ่งอรุณทิพย์นะครับ
หรือจะไปแตกที่รางวัลเลขท้ายสองตัวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
รุ่งอรุณทิพย์ไม้ตะเคียนทองที่แกะสลักอยู่ด้านในนะครับ
อ่ารอบที่แล้วนะคะการคำนวณเลขนะคะง่ายๆเลยนะคะหกสี่แปดนะคะ
หรือว่าต้นตะเคียนนะพี่ ต้นตะเคียนนั้นคือแม่ตองอ่อนนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
ง่ายๆแต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยให้ศูนย์สสี่แปดหก
แล้วก็ล้วงไหนะพี่ใบสีทองนะครับนำไปเป็นโชคได้เลยนะครับขอโชคขอลาภกับแม่รุ่งอรุณทิพย์นะครับ
นะคะศูนย์สี่แปดหกนะคะหวยข้างล่างออกเก้าเจ็ดแต่ว่าหกเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่มาเด่นนะคะหกเป็นตัวเลขที่มาเด่นเพราะข้างบนเนี่ยถ้าบวกหนึ่งแต้มก็จะได้หกหนึ่งไปเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะก็สามารถที่จะบวกได้นะคะบวกหนึ่งแต้มได้นะคะแล้วก็ใครที่ชอบนะคะอ่าซื้อไม่เป็นซื้อหกสี่นะหกสี่ก็เลขสวยนะคะซื้อหกสี่นะก็นี่เลยหกสี่หกศูนย์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกก็อย่าลืมบวกหนึ่งแต้มก็จะได้หกหนึ่งนะคะก็ลองเสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายดูนะมีโอกาสดีกว่าไปเล่นจับใต้ดินนะเพราะเจ้ามืออั้นเยอะมากเลยนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ
เอาล่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะก็เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ
นะครับ ชื่อนามสกุลและครอบครัว นะครับผม
ใครที่ทายถูกนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับสี่ตัวแรกนะคะสี่ตัวแรกงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ เคยทำสูตรพลังบวกมาแล้วนะคะบวกหนึ่งแต้ม
ขอเชิญได้เลยนะครับวิหารเซียนนะพี่เดินเข้ามาชมได้นะครับวิหารเซียนพันปีนะครับกัลยาณมิตรนะครับด้านในเรามีองค์เซียนเยอะเลยนะครับมากกว่าสิบเอ็ดองค์เซียนนะครับ
ลบหนึ่งแต้มทำมาแล้วนะคะ รอบนี้ลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยง่ายๆ
ขอเชิญได้เลยนะครับ
นะคะตัวแรกนะคะ
เดินเข้ามาชมได้นะครับหรือจะร่วมทำบุญนะพี่ตามกำลังศรัทธา
มีคนพิมพ์มาแล้วนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดอะไร อ้าวงวดนี้ศูนย์ก็มานะคะแล้วก็มีห้า
ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับเขียนชื่อนามสกุลนะพี่
นะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสูตรนี้ทำกันได้ง่ายๆนะคะเป็นตัวเลขที่อาจารย์
และครอบครัวนะครับของตัว เราเลยนะครับหรือว่าของตัวพี่เลยนะครับ
ชอบแล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะก็จะเป็น
ขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอได้หมดเลยนะครับยกเว้นอย่างเดียวนะพี่
เจ็ดศูนย์เนาะ อ่า เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดห้า
อุทิศส่วนกุศลไม่ได้
เจ็ดห้าออกไปแล้วนะคะจะออกอีกไหมนะคะ
เพราะว่าตรงนี้เรามีแต่องค์เซียน เราก็เลยอุทิศส่วนกุศลไม่ได้นะครับขอพรขอโชคได้อย่างเดียว
เจ็ดสองนะคะใครที่ชอบเจ็ด ก็ซื้อได้ตามนี้เลยนะคะใครที่ชอบเจ็ดแต่ใครชอบห้าซื้ออะไรซื้อห้าศูนย์ได้นะคะ
นะครับผม แล้วพอเขียนชื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่นำเข้าไปไว้ด้านในก่อนนะครับ แล้วผ้าแดงเดี๋ยวพอขอพรครบสิบเอ็ดโต๊ะด้านในแล้วพี่ถึงนำออกมาผูกด้านหน้า
ซื้อห้าเจ็ดแล้วก็ซื้อห้าสองนะคะสำหรับใครที่ชอบห้า
ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ
ก็สามารถซื้อห้าศูนย์ ห้าเจ็ดห้าสองได้เหมือนกันนะคะใครที่ชอบห้าเด่นๆนะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ แต่ตอนขอพรนะพี่อย่าลืมบอกชื่อนามสกุลด้วยนะ
ใครที่ชอบศูนย์ก็เหมือนเดิมนะคะก็ซื้อ
ไหว้พระเสร็จแล้วพี่ปักธูปกระถางใหญ่
ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์สองเหมือนเดิมเลยนะคะเรามาดูเลขล่างกันเลขล่างงวดนี้
แล้วส่วนผ้าแดงที่พี่เขียนชื่อนะพี่หันซ้ายไปโต๊ะเทพกวนอูโต๊ะแรกด้านซ้ายมือนะครับ
นะคะสังเกตเลขคี่ออกอีกแล้วนะคะเลขคี่ออกอีกแล้ว
เทพแห่งความสำเร็จนะครับหรือว่ามั่นคงนะครับเทพกวนอูนะครับ
อ่าเลขคี่ออกนะคะเลขคี่รอบนี้นะคะ
แล้วก็ขอพรต่อองค์ท้ายสวยเอี้ยต่อเลยนะครับ
เรามาดูกันนะคะสำหรับเลขคี่นะคะหกบวกหนึ่งได้
แล้วก็เดินโต๊ะองค์พระสังฆทานนะพี่โต๊ะที่สองเลยนะครับแล้วก็เดินวนรอบเลยนะครับ
อ่าห้าบวกหกนะคะห้าบวกหนึ่งนะคะห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ ส่วนศาลตะเคียนนะพี่ศาลตะเคียนแม่รุ่งอรุณทิพย์นะครับที่แกะสลักอยู่ด้านในนะครับหรือว่าต้นตะเคียนนั้นนะครับ
อ่านะคะ กำลังหลงหลงเลยนะคะมีคนพูดเยอะนะอาจารย์ก็หลงนะคะอ่าหก เจ็ดลบหนึ่งได้หกนะคะเอาสอบไปทางเขาบอกว่าเบิ้ลนะ
คือเนี่ยตองอ่อนนะครับก็ขอโชคขอลาภโดยการล้วงไหใบสีทองนะครับ
เบิ้ลก็มานะคะเบิ้ลก็มานะคะ สี่อ่ะสี่นะคะแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดอ่ะ
แล้วก็สามารถร่วมทำบุญได้ นะครับส่วนศาลตะเคียนนะครับ
รอบนี้นะคะเป็นเลขชุดเลขคู่หมดเลยนะคะเป็นเลขคู่หมดเลยนะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลนะพี่แอลกอฮอล์อยู่ในขวดอย่าลืมกดล้างมือนะครับ
แต่ถ้าจับเลขเนี่ยจะเป็นเลขอะไรเรามาจับดูกันนะคะเรามาจับดูกันใหม่นะ
แม่รุ่งอรุณทิพย์นะพี่ที่แกะสลักอยู่ด้านในนะครับก็ขอโชคได้นะครับแล้วก็ต้นตะเคียนแม่ตองอ่อนนะครับก็ขอโชคได้เช่นกันเลยนะครับ
สำหรับใครที่ดูยังจับเลขไม่เป็นวันนี้จับให้ดูเลยนะคะกันชี้ชัดกันไปเลยนะคะว่าจะได้เลขอะไรบ้างเนาะ
อายุร้อยกว่าปีแล้วทั้งคู่เลยนะครับ
อ่าก็จะได้นะคะเจ็ดศูนย์
ขอเชิญได้เลยนะครับ
นะคะ
ใช้ธูปได้นะพี่คนละห้าดอกเลยนะครับแล้วก็ล้วงไหใบสีทองแล้วก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับส่วนศาลตะเคียนนะครับ
เจ็ดห้า เจ็ดสอง นะคะ แล้วก็มาศูนย์ห้าเนี่ยเป็นตัวสวยมากๆเลยศูนย์สองคิดว่างวดนี้สูตรพลังบวก
ขอเชิญได้เลยนะครับ
ไม่น่าพลาดนะคะเจ็ดห้าศูนย์ก็เคยออกมาแล้ว เจ็ดศูนย์สองก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นอะไร นะศูนย์ห้าศูนย์สองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นห้าสอง
ส่วนด้านในนะพี่ของวิหารเซียนนะครับ
นะคะส่วนสามตัวตรงนะคะจะเป็น
องค์พระสังฆจายพระแห่งโชคลาภโต๊ะที่สองที่และเจ้าแม่กวนอิมนะครับส่วนถ้าโชคลาภนะครับกับองค์เซียนจะอยู่ด้านขวามือเลยนะครับไข่สิงเอียะนะครับ
เจ็ดห้าศูนย์ออกมาแล้วออกอีกได้นะคะเจ็ดศูนย์สอง อ่านะคะ แล้วก็เป็นเลขอะไรดี
หรือว่าท่านพ่อยี่เกาหงนะครับ แล้วก็เง็กเซียนฮ่องเต้พี่ก็ขอพรได้เลยหรือว่าตีซือเอียะศาลเจ้าที่ของวิหารเซียนนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับ
เจ็ดสองห้านะคะ ห้าเจ็ดศูนย์อ่านี่คือชุดสามตัวที่อยากจะให้เน้นนะคะเป็น
ส่วนผ้าแดงนะครับที่ไหว้ออกมาแล้วนะครับผูกให้แน่นนะพี่หมายเลขสองนี่เกี่ยวกับร่ำรวยนะครับหมายเลขสองนี่เกี่ยวกับร่ำรวยนะพี่เท้าปู่เวสหรือเวสสุวรรณนะครับเท้าประจำทิศเหนือ
ชุดสามตัวตรงไปซื้อลอตเตอรี่เอานะคะมีสิทธิ์ถูกรางวัลนะไปลุ้นเอานะคะ สำหรับเลขท้ายเลขท้ายเรามาดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะ อ่ามาหกหกมาเลยนะคะหกสี่
นะครับองค์นี้เลยนะครับเกี่ยวกับร่ำรวยโดยตรงเลยทรัพย์สินเงินทองนะครับ
หกแปดนะคะหกแปดนี้อาจารย์ให้เป็นหก ให้เป็นอ่า
ขอเชิญได้เลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรหกแปดนะคะก็เท่ากับ
ขอเชิญนะครับเดินผ่านจุดคัดกรองด้านในเลยนะครับเพื่อเข้าไปด้านในนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
เก้าแปดนะคะอ่าแล้วก็
อ่าครับผม ผ่านจุดคัดกรองนะครับที่เต็นท์จุดคัดกรองเลยนะครับ
สี่แปดนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับเพื่อเข้าไปด้านในเข้าไปไหว้พระหรือว่าเข้าไปองค์วังพญานาคหรือจะเข้าวิหารเซียนนะครับก็ผ่านจุดคัดกรองแล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้นะครับ
สี่เก้าแปดเก้านะคะ อ่านี่เป็นตัวเลขนะคะนี่เป็นตัวเลขที่สองตัวเน้น
ขอเชิญได้เลยนะครับ
เน้นล่างนะ
ส่วนที่เดินเข้าทางด้านหน้าซุ้มประตูวัดนะครับ ศาลตะเคียนไหว้ได้นะพี่ใช้ธูปห้าดอกเลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
เน้นล่างนะคะเน้นล่างใครที่ชอบตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นมาเลยเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าตัวเดิมนะคะ
พี่จุดธูปด้านในเลยนะครับ
เจ็ดสองศูนย์ห้าศูนย์สองห้าสองเลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เดี๋ยวพอไหว้พระเสร็จแล้วนะพี่ปักธูปกระถางใหญ่เลยนะครับ
หกหกหกสี่หกแปดสี่แปดสี่เก้าแปดเก้า
แล้วพี่ทางผ้าแดงหันซ้ายมือนะพี่จุดธูปได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ
นะคะถ้าเด่นจริงๆเนี่ยลองดูนะคะว่าชอบตัวไหนมากที่สุด
จุดธูปได้เลยนะพี่
เลขเด่นนะคะในงวดนี้อ่ะใครชอบตัวไหนพิมพ์มาเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนเลขเด่นให้นะคะ
ตรงนี้ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับขอเชิญได้เลยนะครับเป็นการไหว้ขอพรนะพี่ ขอพรให้กับตัวนะครับท้าวทศรถนะครับส่วนองค์ที่สองนี่คือท้าวปู่เวสหรือเวสสุวรรณนะครับเป็นท้าวประจำทิศเหนือความหมายเกี่ยวกับร่ำรวยนะครับ
แล้วนะคะเรามาดูกันเลขธูป เลขธูปนะคะเป็นเลขที่ เป็นเลขที่ถูกใจนะคะเป็นเลขที่ถูกใจนะคะ
ส่วนองค์ที่สามนี้รักษาเรื่องสุขภาพนะครับทิศตะวันตกนะครับท้าววิรุณปักษ์นะครับหรือว่าองค์พญานาคนะครับ
อ่าเป็นเลขที่ถูกใจนะคะเลขธูป ห้า หกหนึ่งโอ้โหสวยมากนะคะ
องค์นี้เลยนะครับรักษาเรื่องสุขภาพโดยตรงเลยนะครับ
ถ้าให้งวดที่แล้วนี่สงสัยก็คงจะรวยกันเยอะเพราะมันเป็นหกหนึ่งนะ
องค์ที่สี่นะครับท้าววิรุฬหกรักษาสิ่งที่เป็นธรรมทั้งหมดหรือว่าพระธรรมทั้งหมดเลยนะครับทิศใต้เลยนะครับองค์ที่สี่นะครับ
แต่ก็ไม่แน่นะคะก็ไม่แน่อาจจะเป็นหนึ่งห้าหก หรือหนึ่งหกห้าแต่ข้างบนเนี่ยที่เห็นคือศูนย์ห้าเลขล่างเขาให้ศูนย์ห้ากับห้าห้า
ส่วนมังกรนะพี่เจริญรุ่งเรืองให้กับตัวพี่และครอบครัวเท่านั้นนะครับมังกรทองนะครับอายุยืนยาวนานนะครับมังกรทองเป็นสัตว์
สามตัวตรงนะคะหนึ่งหกห้าแล้วกันอ่า สามตัวตรงนะคะเจ้าแม่ตะเคียนนะคะรุ่งอรุณทิพย์
จุดด้านในก่อนนะครับไหว้ไหว้ขอพรก่อนด้านในให้ครบสิบเอ็ดโต๊ะก่อนนะครับแล้วถึงอออกมาผูกด้านหน้าขั้นตอนสุดท้ายเลยนะพี่
ให้หนึ่งห หกห้า หรือห้าหกหนึ่งนะแต่อาจารย์เน้นหนึ่งหกห้าแล้วกันนะคะ
ยืนไหว้ได้เลยนะครับด้านในไม่ต้องนั่งนะครับยืนไหว้ได้เลยนะครับ
เจ้าแม่รุ่งอรุณทิพย์นะคะให้สองตัวล่างเป็นศูนย์ห้ากับห้าห้าอ่า
ขอเชิญได้เลยนะครับเดินผ่านจุดคัดกรองนะพี่แล้วก็เดินเข้าด้านในนะครับแล้วก็เข้าวิหารเซียนสามารถเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับผ่านจุดคัดกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ศูนย์ห้ากับห้าห้าให้ทุกคนไปเสี่ยงโชคกัน นะคะให้ทุกคนไปเสี่ยงโชคกันใครที่ดูอยู่อย่าลืมนะใครที่แชร์มากที่สุด
ขอเชิญได้เลยนะครับ
หรือแชร์ครบสิบสองแชร์มีรางวัลแจกท้ายคลิปด้วย
หรือจะเดินเข้าด้านในนะพี่เข้าไปไหว้พระนะครับหรือว่าเข้าไปชมวังพญานาคนะครับผ่านจุดคัดกรองแล้วก็ผูกให้แน่นนะด้านบนก็ผูกได้เลยนะเพราะว่าด้านล่างจะถึงพื้นแล้วนะครับผูกด้านบนได้เลยนะครับ
เป็นรางวัลที่หาซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้มีเงินหนึ่งล้านก็ซื้อไม่ได้นะคะที่อาจารย์จะให้ในงวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะเรามาดูกันนะคะเลขเด่นที่อาจารย์จะให้ในงวดนี้ จะเป็นเลขอะไรนะคะตัวแรก
อ่าครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ
อยากให้เน้นๆเลยนะคะเพราะว่าหวยออกวันพุธ
อ่าครับผมเน้นเลยนะครับผูกให้แน่นเลยนะครับ
นะคะหวยออกวันพุธนะคะแรมสิบสองค่ำเดือนสิบสองเดือนธันวาคมนะคะยังไงก็เน้นเลขสิบสองไว้ก่อนเพราะว่าเลขสิบสองเนี่ยแสดงว่าเลขเด่นหนึ่งกับสองก็ต้องมานะคะดังที่สุดเลยก็คือหนึ่ง สามแต่สำหรับอาจารย์อาจารย์กันไว้หมดแล้วค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ไปกับกันไว้ทุกทิศทุกทางเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะสี่หนึ่งมาแรงสี่ศูนย์ก็มาแรงอีกนะคะแต่ว่าดูซิว่าจะตรงโพยอาจารย์ไหมนี่คือโพยนะ
เขียนชื่อนามสกุลของพี่นะและครอบครัวนะครับ
โพยบนดินอ่าไม่ใช่โพยใต้ดินนี่คือโพยบนดินนะคะก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะอ่ะตัวแรกนะคะเรามาดูกันนะคะตัวแรกนะคะ สำหรับตัวแรกนะคะ ตัวแรกนะคะให้ไปเลย สองเก้านะคะแล้วก็ตัวที่สอง
ใช่ครับ เลือกผูกได้เลยนะครับมังกรนะพี่มังกรเรามีประมาณสิบสองตัวนะครับมังกรที่อยู่ตามหัวเสานะครับ
เก้าสองนะคะใครชอบตัวนี้พิมพ์ พิมพ์มาเลยค่ะใครชอบสองเก้าพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะตัวกลับก็คือเก้าสองไม่เน้น
หรือว่าจะผูกกับเท้าโลกบาลทั้งสี่ทิศองค์ที่หนึ่งนะพี่หมายเลขหนึ่งนู้นเลยนะครับ
นะคะไม่เน้นเน้นสองเก้าอ่าแต่ถ้าซื้อเก้าสองก็กันไว้แต่ว่าถ้าถูกก็ได้น้อยหน่อยแต่ถ้าออกสองเก้านี่ถูกได้เยอะ
ทิศตะวันออกนะครับความรักนะครับความมั่นคงการงานมั่นคง ส่วนองค์ที่สองนี้ท้าวกุเวศหรือเวสสุวรรณความหมายเกี่ยวกับร่ำรวยมั่นคงทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดเลยนะครับ
นะคะตัวนี้เน้นตัวนี้กันนะคะฝั่งนี้กันฝั่งนี้เน้น นะคะเอาตัวต่อมานอกจากสองเก้าแล้ววันพุธ
เท้าประจำทิศเหนือ
หวยออกบ่อยมากๆเลยนะคะก็คือสองเก้าแต่ตัวต่อมานะคะเดือนธันวาคม
นะครับ ส่วนองค์ที่สามอยู่ตรงนี้เลยรักษาเรื่องสุขภาพทั้งหมดเลยนะครับ
บ่อยมากจริงๆเหมือนเดิมนะคะทิ้งท้ายปีอีกแล้วนะคะ
สุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพนะครับ
เลขที่ดังก็คือเลขนี้ค่ะ
ครับผมแล้วส่วนองค์ที่สี่นะครับสิ่งที่เป็นธรรมทั้งหมดเลยนะครับทิศใต้นะครับ
บางคนบอกว่าหนึ่งเก้าดังมากเลยอาจารย์นะคะหนึ่งเก้าดังมากนะคะแต่ว่าหารู้ไหมว่าหนึ่งแปดเนี่ย
อ่าครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงองค์นี้เลยนะครับ
วันพุธเนี่ยเด่นที่สุดเลยนะคะใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะคะ
อ่าครับผม เนี่ยครับหมายเลขสามนะพี่ขอเชิญได้เลยนะครับวิหารเซียนเดินเข้ามาชมได้นะพี่หรือจะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะงวดนี้ก็ยังจับ ให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะใครที่ซื้อหนึ่งเก้าอย่าลืมกันหนึ่งแปดไว้ด้วยนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับส่วนศาลตะเคียนนะพี่ ศาลตะเคียนใช้ธูปห้าดอกเลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
ใครที่ซื้อหนึ่งเก้าอย่าลืมกันหนึ่งแปดไว้ด้วยนะคะ
อ่าครับผม ส่วนของพี่จุดธูปด้านในเลยนะครับเขียนชื่อเสร็จแล้วนะพี่
อ่ะลองดูนะคะต่อมานะคะ เลขเด่น เขาบอกว่าหนึ่งสามดังวันนี้อาจารย์จับคู่ให้ศูนย์สามเลยนะคะเพราะศูนย์เนี่ยเป็นเหล็กดัก
จุดธูปด้านในเลยนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ
เขาเรียกว่าเด่นนะคะศูนย์เนี่ยเด่น
อ่าครับผม
วันนี้อาจารย์อยากให้เน้นศูนย์นะคะเพราะศูนย์เนี่ยมาแรงนะคะ
ด้านในนะพี่ จุดธูปไหว้พระนะครับตรงนี้ตามกำลังศรัทธานะพี่
ศูนย์มาแรงมากๆเลยนะคะแล้วศูนย์ต่อมาก็คือ ห้าศูนย์ตัวนี้เนี่ยนะหวยอั้นแน่นอน
ครับผมด้านในนะพี่จุดธูปไหว้พระได้เลยนะครับยืนไหว้ได้นะครับด้านในไม่ต้องนั่งนะพี่ยืนไหว้ได้เลยนะครับ
หวยอั้นแน่นอนนะคะสำหรับห้าศูนย์นะคะแล้วก็ เผลอไม่ได้เลยนะคะผ่านไปแล้วหกสี่
ครับผมชื่อนามสกุลของพี่และครอบครัวนะครับ
หกสี่ผ่านไปนะคะงวดนี้เลขดังก็คือหกห้านี่แหละหกห้าห้าหก
ส่วน เดี๋ยวเข้าไปไหว้ก่อนนะพี่เข้าไปขอพรก่อนนะแล้วพี่บอกไม่ถูกขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
แล้วเมื่อกี้ เขาเรียกว่าตรงกันได้ยังไงนะคะธูปเจ้าแม่รุ่งอรุณทิพย์นะคะห้าหกหนึ่งนะคะห้าหกหนึ่ง
ส่วนด้านในนะพี่ ไหว้พระเสร็จแล้วพี่ปักธูปกระถางใหญ่เลยนะครับแล้วนำผ้าแดงหันซ้ายขอพรเทพกวนอูก่อนนะครับเทพแห่งความสำเร็จการงานมั่นคงด้วยนะครับ
ตัวเลขแรกนะคะก็คือหกห้านะคะ หกห้า ห้าหกนะคะหกห้าห้าหกวันนี้เรามาดูกันนะคะแล้วก็
แล้วก็ขอพรพระองค์ใช้ส่วนนะครับเอียะเลยนะครับ แล้วก็โต๊ะต่อไปคือองค์พระสังฆจายพระแห่งโชคลาภนะพี่แต่ก็อย่าลืมบอกชื่อนามสกุลด้วยนะ
ตัวเลขต่อมานะคะอาจารย์ตามเลยสี่เจ็ดนะคะเจ็ดสี่ ตามนะคะเขาเรียกว่าตามกันต่อเลยนะคะตามต่อเลย
ตอนขอพรนะพี่กับองค์เต็มพระองค์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าโชคลาภไถ่สิงเอียะจะอยู่ขวามือนะพี่ตรงพัดลมนะครับ
นะสี่เจ็ดต้องออกสักงวดหนึ่งแล้วถ้าออกมานะคะ
แล้วก็ท่านพ่อยี่องค์โต๊ะต่อมาแล้วก็โต๊ะสุดท้ายยี่สิบสี่เทพธรรมบาลนะครับ
บอกไว้เลยมีหลักล้านอ่ามีหลักล้านคืออะไรใต้ดินนี่แหละนะคะสี่เจ็ดฟันทุกหลักหลักร้อยสี่เจ็ดมีหมดเลยนะคะหน้าหลังมีหมดนะคะ
หรือว่าเทพรวมยี่สิบสี่องค์ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปจุดธูปด้านในก่อนนะครับ
อันนี้คือห้าสี่นะคะห้าสี่ก็มาจากการคำนวณเหมือนกันนะคะห้าสี่สี่ห้าและตัวสุดท้ายนะคะ
ส่วนของพี่ด้านในไหว้เสร็จแล้วพี่นำผ้าแดงออกมาเลี้ยวผูกด้านหน้าเลยครับ ตรงนี้ร่วมทำบุญได้นะพี่ตามกำลังศรัทธาหรือจะเดินเข้าไปชมด้านในก็ได้นะครับ
สี่หนึ่ง หนึ่งสี่เป็นเลขเด่นกำลังวันนะคะก็
ขอเชิญได้เลยนะครับ
ลูกศิษย์ทุกคนนี่คือเลขแนะนำสองตัวท้ายแปลว่ามีสิทธิ์มา
หรือจะเดินเข้าไปชมด้านในก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ออกมาร่วมทำบุญนะครับโดยการเขียนชื่อนามสกุลนะครับขอเชิญด้านในเลยพี่
ล่างนะคะล่างสองตัว
จุดธูปยืนไหว้ได้เลยนะครับ
มีสิทธิ์มาที่ล่างสองตัวและอย่าลืมเคล็ดลับในการถูกหวยนะคะก็จะเป็น
ผ้าแดงนะครับไหว้เสร็จแล้วนะพี่เน้นนิดนึงนะครับครับ
อาจารย์มีกระเป๋ากระเป๋าแม่นางก็ให้ไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันนะคะสำหรับกระเป๋าแม่นางกวักดูดซับแล้วก็
อ่าครับผมนั่นแหละครับแบบนั้นเลยพี่ อ่าครับผมผูกให้แน่นเลยนะอธิษฐานด้วยนะครับองค์นี้นะท้าวกุเวศหรือเวสสุวรรณความครับ
ให้ทุกคนนะคะ ขอ ไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันนะคะก็ขอให้
ครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ ส่วนศาลตะเคียนนะครับส่วนศาลตะเคียนนะครับขอโชคขอลาภโดยการล้วงไหใบสีทองนะครับ
เสี่ยงโชคถูกรางวัลกันนะคะนี่ก็คือเลขแนะนำเลขท้ายสองตัวนะคะจับให้นะคะ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ขอเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็จุดธูปได้นะพี่คนละห้าดอกเลยนะครับขอโชคขอลาภแล้วก็ล้วงไหนะครับใบสีทองเลยนะครับ
สองเก้าหนึ่งแปด ศูนย์สามห้าศูนย์หกห้าสี่เจ็ด ห้าสี่สี่หนึ่ง ก็สามารถซื้อได้ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมด
แล้วก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับขอเชิญได้เลยนะครับเดินเข้ามาชมได้นะพี่ด้านในวิหาร
นะคะเลือกเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ